สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกหวยไทย LOTTO ทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับวันนี้เราจะนำเสนอสูตรร้อยบนนะครับ บวกด้วยสูตรดับร้อยบนนะครับ เป็นสูตรที่เริ่มเข้ามาตั้งแต่ ต้นปีหกสี่นะครับ สำหรับสูตรหลักร้อยบนนะครับส่วนดับ ส่วนสูตรดับหลักร้อยบนนะครับ ก็เป็นสูตรระยะยาวนะครับ จะมีทั้งหมดสองสูตรนะครับสูตรดับเป็นสูตรดับร้อยบนหนึ่งตัวกับสูตรดับสองตัวนะครับ ตามตารางนะครับ ร้อยบนได้เลขสามนะครับผลรางวัลออกสามเก้าห้า นำทั้งสองสูตรจับชนกันนะครับแล้วตัดด้วยเลขดับนะครับก็จะเหลือน้อยตัวลงนะครับ อันนี้แอดก็ลืมเขียนตัวชนนะครับ เดี๋ยวไปสรุปกันงวด ล่าสุดเลยนะครับตัวชน งวดต่อมาครับ หลักร้อยสามศูนย์เจ็ดนะครับหลักร้อยคือเลขสาม งวดต่อมาหลักร้อยคือหกศูนย์สาม เราก็ได้หกนะครับส่วนเลขดับคือเลขสองเก้าสามนะครับ งวดต่อมาห้าสามแปด หลักร้อยคือเลขห้าเลขดับคือศูนย์สามเจ็ด งวดล่าสุดนะครับ งวดวันที่สิบหกตุลาคมนะครับ หลักร้อยสูตรที่หนึ่งได้เก้าศูนย์สองสามห้าหก หลักร้อยสูตรที่สองได้เก้าสองสามสี่เจ็ดแปดนะครับ เลขดับร้อยเราได้ศูนย์กับ แปดสองนะครับ ผลรางวัลออกสามเจ็ดสองนะครับดับของเราก็ดับอยู่นะครับ ดับศูนย์แปดสองนะครับก็ตัดศูนย์ออกตัดสองออก ก็จะเหลือหลักร้อย ที่ชนกันนะครับก็จะมีสองสูตรชนกันก็จะได้ เก้ากับสามนะครับสำหรับหลักร้อยนะครับงวดที่แล้วนะครับ ขออภัยนะครับมีเสียงรบกวนเสียงรถวิ่งนะครับวันนี้ อัดตอนเช้านะครับจะมีเสียงรถรบกวนหน่อยนะครับ เราไปดูวิธีคิดกันนะครับ เป็นสูตรง่ายๆนะครับวันนี้ วิธีคิด หลักร้อยนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับเราจะใช้หลักสิบล่าง บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับเป็นเด่นตัวที่หนึ่งและบวกอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สอง และบวกเพิ่มอีกสองเป็นเด่นตัวที่สามบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สี่บวกเพิ่มไปอีกสองเป็นเด่นตัวที่ห้าและบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่หกนะครับ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบเราใช้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับ หลักร้อยสูตรที่หนึ่งเราได้สี่ห้าเจ็ดแปดศูนย์หนึ่ง สูตรที่สองนะครับ เราจะใช้หลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งบวกด้วยเจ็ดคงที่นะครับ เป็นเด่นตัวที่หนึ่งบวกเพิ่มไปอีกสามเป็นเด่นตัวที่สองบวกอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สามและบวกอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สี่ แล้วบวกเพิ่มไปอีกสองเป็นเด่นตัวที่ห้า และบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่หก หกบวกเจ็ดเป็นสิบสามเราใช้สาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวก ขออภัยครับหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับ สูตรที่สองเราได้สามหกเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งนะครับ บวกเจ็ดเป็นสาม สามบวกสามเป็นหก หกบวกหนึ่งเจ็ดโอเคครับถูกนะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่ เจ็ดแปดศูนย์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรามาหาเลขดับกันนะครับ สูตรดับสูตรที่หนึ่งนะครับเราจะใช้หลักหมื่น ขออภัยนะครับเราจะใช้หลักแสนนะครับบวกด้วยหลักหมื่นบวกด้วยหลักร้อยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นเลขดับร้อยบนนะครับ สามบวกแปดเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกเป็นสิบเจ็ด เราได้เจ็ดนะครับ ดับร้อยบนสูตรที่หนึ่งเราได้เลขเจ็ดนะครับ สูตรที่สองนะครับจะเป็นดับร้อยบนสองตัวนะครับ เป็นสูตรระยะยาวนะครับ เราจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักร้อยสามครั้ง บวกด้วยหลักสิบหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักสิบหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักสิบท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยท้ายครั้งที่สอง สองครั้งและบวกด้วยสองคงที่เป็นเด่นตัวที่หนึ่ง และบวกเพิ่มอีกสี่เป็นเด่นตัวที่สอง บวกตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งก่อนนะครับสามบวกกันสามครั้งได้เก้า เจ็ดบวกกันสองครั้งได้สี่แปดบวกกันสองครั้งได้หก บวกสองคงที่ สามบวกหกเป็นเก้า เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสองเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหกเป็นสามสิบสาม สามสิบสามบวกหกเป็นสามสิบเก้า สามสิบเก้าบวกสี่เป็นสี่สิบสาม สี่สิบสามบวกเก้าเป็นห้าสิบสอง ห้าสิบสองบวกสี่ เป็นห้าสิบหก ห้าสิบหกบวกหก เป็นหกสิบสอง หกสิบสองบวกสองคงที่เป็นหกสิบสี่ เราใช้สี่นะครับ บวกเพิ่มไปอีก สี่นะครับ เราจะได้แปด ดับสองตัวบนดับร้อยนะครับสองตัวสูตรที่สองได้สี่กับแปดนะครับ เราก็จะนำมาตัดนะครับ เราก็จะเหลือเลขเด่นหลักร้อยคือศูนย์กับหนึ่งนะครับ ลองห้าสามสามห้าหกนะครับ สูตรดับของเราจะเดินต่อหรือไม่นะครับและสูตรหลักร้อยเราจะเดินหรือไม่เราต้องมาลุ้นพร้อมกันในวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ สูตรทุกสูตรเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการตัดสินใจนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ